สวัสดีค่ะ Good News เรื่องดีๆเพื่อสังคมในวันนี้ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมอย่างงานประกาศรางวัล TDPK Pitching Day 2020 ที่จัดขึ้นโดย True Digital Park ซึ่งงานนี้ค่ะก็ได้มีการไลฟ์ถ่ายทอดสดการประกาศผลรางวัลในครั้งนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ True ได้จัดงาน TDPK Pitching Day 2020 เปิดโอกาสให้สตาร์ทอัพได้ส่งไอเดียและผลงานธุรกิจในหัวข้อ 10 อุตสาหกรรมเป้าหมายหรือ 10 S-Curve ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 1.5 ล้านบาท พร้อมทั้งได้ให้การสนับสนุนในด้านต่างๆจาก True Digital Park ซึ่งจะช่วยเพิ่มความคล่องตัวให้กับการทำธุรกิจอีกด้วยค่ะ เช่น พื้นที่นั่งทำงานฟรี Co-working Space และช่องทางสื่อสารโปรโมทธุรกิจอีกด้วย โดยการตัดสินครั้งนี้ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญในแวดวงเทคโนโลยีและแวดวงสตาร์ทอัพมาร่วมตัดสินผลงานในครั้งนี้ และได้มอบรางวัลให้แก่ทีมสตาร์ทอัพที่ได้รับรางวัลดังนี้ค่ะ รางวัลชนะเลิศทีม Altotech รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ทีม Verily Vision รองชนะเลิศอันดับ 2 ทีม Guri โดยในสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทาง True Digital Park ก็เลยได้ปรับรูปแบบของการรับชม ตามมาตรการ Social Distancing โดยใช้เทคโนโลยีถ่ายทอดสดกิจกรรม Pitching ผ่านระบบออนไลน์ออกทางช่อง Facebook ของ True Digital Park และแพลตฟอร์มของ TrueID ให้สตาร์ทอัพและบุคคลทั่วไป สามารถชมการนำเสนอผลงานได้ในพื้นที่ต่างๆ โดยไม่จำเป็นต้องรวมตัวในที่เดียวกัน เพื่อลดความหนาแน่นของผู้เข้าร่วมงาน พร้อมมีมาตรการป้องกันการแพร่เชื้อโควิด -19 ด้วยค่ะสำหรับผู้ที่สนใจสามารถดูภาพงาน TDPK Pitching Day 2020 เพิ่มเติมได้ที่ Facebook ของ True Digital Park ค่ะ แล้วกลับมาพบกับ Good News ในครั้งต่อไปได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ